จะบอกว่าพอดีว่าคุยกับน้องคนหนึ่งน้ำผึ้งน้ำผึ้งโอ้โหทุกคนตรงปกมากเราเราใส่อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใจ
ไป
ว้าวเขามองอะไรคะ
เขาบอกพร้อมแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดคำจาที่รุนแรง ลามกอนาจารใครอายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าจะดูแอบแม่ดูดีๆ ปิดเสียงด้วยล่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้หมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมด้วย ถ้าคุณสมบัติครบแล้วเราไปดูกันเลย
ฉันว่าอากาศคืนนี้มันหนาวเกินไป มันเป็นแบบนี้ก็ตั้งแต่ตอนเธอหายไป มันเงียบเสียจนได้ยินเสียงหัวใจ ทำไมเวลาในแต่ละวันมันเดินช้า หรือเป็นเพราะว่าฉันมันยังไม่ชิน
เอาแล้วพี่เมียน้อยอีกแล้ว
อะไร
เมียน้อยอีกแล้ว
ไม่ใช่
งานนี้ไม่เกี่ยวนะ แอปอะไรอ่ะ
ไอ้ยโอมิโอมิ
เอาอีกแล้วเหรอคดีเก่าไม่ยอมอีกแล้วเหรอ
ใช่จะบอกว่าพอดีว่าคุยกับน้องคนหนึ่งคุยกับน้องคนหนึ่ง
ฮะ ชื่ออะไรชื่ออะไรกับคนนี้ชื่ออะไร
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อยู่ประเทศอะไร
อยู่ประเทศไทยนี่แหละมึงไงนะใช่แล้วคุยคุยเนี่ยคุยกับน้องคนหนึ่งอยู่แล้วคราวนี้เขาดันจำเราได้เลย
เออ ธรรมดาอยู่แล้วจำได้อยู่แล้ว
เขาจำได้เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไปขึ้นเลยขอไปถ่ายรายการที่ห้องหน่อยนะ
มึงจะไปถ่ายรายการ มึงขอถ่ายรายการที่ห้อง
ใช่ใช่เป็นเขาเป็นนักศึกษาด้วยอยู่แถวมอกรุงเทพจะหาเขาเย็นนี้เลย
โอ้โห งานนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จก่อน
พุทธนี่ใช้ใช้ใช้จริงไหมหรือว่าโกหกเมียไปไปถ่าย
ใช่จริง
ใช้จริงเหรอ
เออเฮ้ยแอปนี้แอปนี้เขาดีจริงอุ้ยอุ้ยมีคนแบบว่ากด match กับผมด้วยเขาส่งมาให้ผมโอ้ย
แล้ว
ไม่ไม่ไม่จะบอกว่าแอปนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่แบบเหงาคนโสดคนเหงาเนี่ยอยากหาเพื่อนคุยนะครับผม
อันอันนี้ก็ผมก็ได้
ไอโสดอะใช่แต่ดูมึงไม่เหงานะร้านเหล้าร้านอะไรก็เยอะแล้วนะมึงอะ
ไม่มีช่วงนี้ปิด
เอออันนี้แอปนี้นะครับก็แนะนำนะฮะหนุ่มๆหรือว่าสาวๆเหงาๆนะฮะสามารถเนี่ยฮะไปเลื่อนปาร์ตเลื่อนปาร์ตและที่สำคัญนะเอาแย่เอาแย่นะและที่สำคัญอะไรรู้ไหมผมแอปนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยจะตรงหน้าปกเพราะว่าแอปเนี้ยเขาเนี่ยสแกนด้วยนะว่าคุณเนี่ยแต่งภาพเกินไปหรือเปล่าสแปะสวิสแปงทุยสแปงทุยไอ้เหี้ยอะไรติดในปากเนี่ยอะไรติดในปากเนี่ยคนในเนี้ยน่าจะตรงปกแต่เดี๋ยวผมจะไปดูเหมือนกันว่าตรงหรือเปล่าน้องน้ำผึ้งที่ผมจะไปคุยไม่ใช่ที่ผมจะไปคุยที่ผมจะไปหาเขาเอาอย่างนี้อยากให้เพื่อนๆทำความรู้จักกับแอปโอมิก่อนนะครับผมมาดูกันว่าแอปโอมิเนี่ยมันมีอะไรดีๆอะไรเด็ดๆบ้างนะครับผมไปแอปโอมิคือระบบ เอ ไอ สามารถตรวจสอบรูปโปรไฟล์ได้ครับต้องเป็นรูปตัวจริงเท่านั้นถ้าใครตกแต่งรูปมากเกินไปเนี่ยระบบจะไม่ให้ผ่านแสดงว่าตรงปกอย่างแน่นอนครับฟังก์ชัน quiz สาวๆนะครับสามารถตั้งคำถามให้หนุ่มๆตอบได้ถ้าคำถามไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถคุยต่อได้เลยครับซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับสามารถปิดและเปิดได้ตามความตั้งใจของสาวๆเลยครับผมฟังก์ชัน crush เวลาเราชอบสาวๆคนไหนนะครับผมเราสามารถส่ง crush ไปให้สาวๆได้เลยเพราะสาวๆเนี่ยจะรู้ว่าเราชอบเขามากๆครับเวลาเราส่ง crush ไปให้ ฟังก์ชันพรีเมียมเวลาแชทคุยกับเขานะครับผมและอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยอ่านหรือยังสามารถเช็คได้เลยครับจากการขึ้นคำว่า read หรือแปลว่าอ่านนั่นเองครับและสามารถแก้ไขตั้งชื่อหรือ set nickname ใหม่ให้กับสาวๆก็ได้นะครับผมยังไม่พอครับยังสามารถที่จะกดถูกใจให้กับสาวๆเท่าไหร่ตามใจชอบเราได้เลยครับวิธีนี้ทำให้สาวๆรู้ว่าเราเนี่ยชอบเขามากๆได้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งครับผมอยากรู้ว่าใครกดชอบเราเนี่ยสามารถกดที่ see who like you ได้เลยนะครับเรายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม Omi Bell Go นะครับกิจกรรมแบ่งปันรางวัลขั้นตอนการร่วมสนุกนะครับผมนั่นก็ง่ายมากๆเลยนะครับก็คือเปิด Omi Bell เพื่อจับคู่รับ crush card นะครับผมแชร์ภาพบนหน้าจอ Omi Bell ครับหรือ crush card บน Instagram นะครับผมกดติดตามแท็ก at omi dot thailand official account นะครับพร้อมแท็ก hashtag นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด her your omi love นะครับและทางโอมินะครับผมจะจับรางวัลผู้โชคดีทั้งหมด สิบ คนนะครับผมแจกไปเลยฟรีๆนะฮะสำหรับ AirPods Max นะครับผม Instax Mini Lite Play นะครับผมแล้วก็ลำโพงจาก เจ บี แอล นะครับผมบอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมรีบมาร่วมกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรม Omi Bell Go และนี่ก็คือการทำความรู้จักกับแอป Omi เบื้องต้นนะครับผมเราสามารถที่จะไปเล่นเจาะลึกกว่านี้ได้เลยนะครับผมก็โหลดไปได้เลยนะสำหรับแอป Omi นะครับผมอ่า
มึงยังไม่เลิกคุยอีกเนี่ย
นี่อีกคนหนึ่งไฮยะไฮยะใช่ใช่
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะ
ไฮยะใช่ใช่
เฮ้ยได้ว่ะ
แต่แต่เดี๋ยวก่อนวันนี้เนี่ยเราแค่นี้ก่อนเราต้องไปหาน้องแล้วนะฮะเราต้องไปหาน้องน้องน้ำผึ้งไฮยะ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 โอ้โห
โอ้โหนี่มึงปัดขวาอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ยะดูดิเขาชอบส่งแบบหัวใจให้ผมอะส่งไลค์เขาเขาเรียกว่าส่งอะไรเนี่ย
ส่งควิดส่งควิด
เออเนี่ยคุณได้ match โดยใช้แบบพรีเมียมด้วยโอ้ลืมไปผมเป็นพรีเมียมนะฮะทุกคน
ธรรมดาแหละเรื่องเสียเงินกับผู้หญิงเนี่ยมันเอาหมดอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาน้องเขาที่ตรงนู้นดีกว่าน้องเอ็มก็น่ารักว่ะเอาไงดีวะ
โอ้หลายคนจัดอ่ะ
ไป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 หาน้องกันมึงอะคัดก่อนกูอะขอเวลากูสแกนแป๊บนึงว่าเอาใครอีก
เอาไปถ่ายงาน
ครับ
โอเค
ถึงแล้วนะครับตอนนี้ที่นี่เด็กแว้นเยอะจริง <laughs> เราก็มาอยู่ที่คอนโดของน้องน้ำผึ้งเขาแล้วนะครับที่เรานัดกันไว้ในแอปโอมิเมื่อกี้นะฮะเรานัดกันไว้ว่าเจอตรงไหนนะสระ
สระน้ำ
เจอตรงสระน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงสระน้ำนะครับไปเจอน้องน้ำผึ้งกันนะครับไปดูครับว่าคือโชคดีมากๆที่น้องน้ำผึ้งเนี่ยเป็นแฟนคลับรายการด้วยนะเขาเคยดูเราเนี่ยเราก็เลยถือโอกาสนี้นะฮะ ไปหาน้องน้ำผึ้งในห้องเลยแต่ถ้าวันนี้ได้ยังไงมึงกลับบ้านก่อนเลยนะโอเค
อะไรอ่ะคือไล่อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหเหี้ย
ไม่ขออะไรมากอยู่ในตู้เสื้อผ้าก็ได้
ตู้เสื้อผ้าแอบดูหน่อย
เออ
แอบดูแบบสดๆก็ยังดี
ได้
มึงนี่โรคจิตจริงเลยนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงสระว่ายน้ำเรานัดน้องเขาไว้เนี่ยใช่ไหม นัดเขาไปตรงสระว่ายน้ำแต่ว่าสระว่ายน้ำมันน่าจะอยู่ตรงนี้อันนี้คือสระว่ายน้ำเปล่าวะ
สระว่ายน้ำทิ้งหมดเลย
มันว่ายหรือเปล่าได้ผมมันเตี้ยขนาดนี้มันใช่วะหรือน้ำพุเปล่าวะ
มีเบอร์เขาล่ะ
นี่นี่พี่จะโทรไปเนี่ย แหมพร้อมจริงอันนี้
ยืมบ้านยืมช่องไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลน้ำผึ้งไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวผมอยู่ตรงสระน้ำอะเนี่ยสระน้ำอันไหนอะมันอันเล็กๆหรืออันใหญ่ๆอะ
อันใหญ่ค่ะ
อันใหญ่มันมีใหญ่กว่าของผมเลยเหรอ
เอาอีก็ไม่รู้สินะ
อ่ะเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปใส่ใส่ชุดอะไรอ่ะ
ใส่ชุดนักศึกษาค่ะ
ชอบเลยอันเนี้ย <laughs> โอเคโอเคครับเดี๋ยวเดินเข้าไปหาแล้วครับใช่ปะ
เฮียมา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 
ใช่ปะ
ใส่ชุดนักศึกษาอยู่อะ
เดี๋ยวเรื่องสาวเนี่ยใช่แล้วแหละใช่แล้วแหละเอางี้เพื่อความชัวร์เราจะตะโกนชื่อเปล่าๆไปก่อน
แต่ปาน
หันเลยใช่ใช่ บ๊ายบายกลับปะ ยังสวัสดีครับเฮ้ยมันมีแม่น้ำขั้นระหว่างเราอะ
ถ้าพี่อยากอยากข้ามมาหาหนูพี่ก็ต้อง
พี่ต้องข้ามไป
เพื่อความรัก
เปรี้ยวเอาดิ
อ้าว ผมไม่ได้อยากมาหาเขานะ
เฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าเราข้ามอ้อมไปก็ได้ไม่เป็นไรครับเส้นทางแห่งความรักสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่น้องน้ำผึ้งนะครับแบบว่าโอ้โหทุกคนตรงปกมากเอาจริงๆนะพี่ลุ้นมากเลยที่เราคุยกันในแอปโอมิอ่ะคุยกับน้องอยู่ว่ามันจะตรงปกปะวะแต่เนี้ยสวยกว่าในรูปอีกว่ะทุกคนแล้วแบบใส่ชุดนักศึกษามาหาผมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาโอกาสดีๆครับมาคุยกับน้องในห้องเลยดีกว่าหรือว่าน้องชอบแบบ
ค่ะ
outdoor
แล้วแต่ได้หมด
แล้วแต่แล้วเอ้า
ถ้าเปิดเข้าไปเจอผู้ชายอยู่สิบคนพี่จะตกใจไหม
ไม่ไม่ตกใจพี่ก็ได้พี่หมูก็เต็กหมูก็ก็ได้อยู่อะน้ำผึ้งนี่สามารถที่พี่ขึ้นห้องได้ใช่ไหม
จะขึ้นห้องอย่างเดียวหรือว่า
พี่จะขึ้นเราด้วยได้ไหม
เอ้ย
ไอ้ ไม่ไหวนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราให้น้ำผึ้งเนี่ยฮะพาเราขึ้นห้องดีกว่าห้องน้ำผึ้งอยู่ชั้นไหนครับ
ฉันรัก
โอ้
เขาเรียกอยู่ไป
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นพาให้น้ำผึ้งพาเราไปดีกว่าป่ะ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  คุณรู้ไหมว่านี่คือสิ่งเดียวที่เราจะมาหาน้องน้ำผึ้งได้ครับคือการหลอกให้เขามาถ่ายรายการเขาไม่ได้ยินครับเขาไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยค่ะเมื่อกี้พูดอะไรคะจะกินข้าวกันเหรอ
อ๋อกินกินข้าวอิ่มแล้วกินน้ำผึ้งได้ไหมครับ
ผมเล่นสุดผมขอก่อน
อะไรนะ
ผมเล่นสุดผมขอก่อน
มึงเลือกเสือกสักเรื่องได้ไหมเพี้ยวแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยแนะนำเลยนะฮะขึ้นห้องผู้หญิงนะฮะอย่าลืมทานนะครับผม อาร์ พี จี นะฮะผมบอกเลยว่าทานก่อนที่จะไปถึงห้องน้องนะเผื่อว่ามัน Accident Evil ทานนะฮะผมบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์เสริมนี้นะผู้ชายทานปุ๊บพร้อมออกศึกเลยแต่ผมทานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สนใจก็คือ แอด ไอ ดี ไลน์ พี่ แอท อาร์ พี จี แมน นะครับผมน้องเขายืนรอหน้าประตูนะฮะทุกคนเราไปหน้าประตูดีกว่าทุกคนฮะไม่มีอะไรเลยฮะตะกี้คือต้องบอกว่าน้องเข้ามาปุ๊บขอเปลี่ยนรูปก่อนเปลี่ยนรูปก่อนเขาหยิบเขาหยิบรูปรูปนึงออกไปปุ๊บแล้วหยิบรูปใหม่มาเปลี่ยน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 เฮ้ยยังไม่ได้แกะเลยอ่ะไอ้ไอ้เชียร์ดูดิรูปเขาสวยมากเลยอ่ะ โอ
เฮ้ยห้น้าเขาเหมือนก้าวสุภัสราอยู่นะ
ก้าวสุภาษาใสเหรอ
เป็นผู้จัดการต้องช่างเลือกตัดเสื้อบอลกับพี่ไหม
จะไปดูบอลไงอะ
รู้ไหมว่าปกติแล้วเวลาพี่มาห้องสาวๆเนี่ยพี่ก็ต้องมารื้อของนะ
จะรื้อของหนูเหรอ
อ๋อจะเอามาให้พี่แม่งถือไม้รอกูแล้ว
<laughs> จะรื้อของหนู
<laughs> วันนี้นะฮะเราจะให้น้องนักศึกษาน้องน้ำผึ้งนะครับผมนวดให้เราดูหน่อยว่าเขานวดเป็นไหมเดี๋ยวให้น้องเขาเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยบอกเลยว่าไอแอปโอมิเนี่ยผมเล่นนะวันนี้ขนลุกมากเลยด้วยทุกคน
ปวดขี้
ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่คือว่ามันแบบคือเขาตรงปกมากอะคือเขาแบบสวยกว่าในรูปอีกอะพร้อมยังครับ
ของอะไรคะ
แปลกแปลก
ของ
แปลก
เขาบอกพร้อมแล้ว
ของของอะไรคะ
คุณไม่ขัดผมเลยอ่ะอย่างนี้กูแก้ผ้านี่ทำยังไงอ่ะอ่ะโอเคโอเคเราเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้นะครับเรามาบุกห้องน้องน้ำผึ้งแล้วเดี๋ยวน้ำผึ้งตอนตอนที่เราคุยกันในแอปมีจำพี่ได้ไงไม่คิดว่าพี่เป็นคน
ไม่ห้าม
โอ้ยพี่คนดัง
คน เฮ้ยพี่ไม่ดัง
ดังเรื่องไหนถามก่อนสิ
พี่ดังเรื่องเหี้ยๆนะ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนดัง
ไม่ก็แบบ
แต่ว่าพี่ร้องดังนะเวลาแบบเสร็จอะ
เสร็จอะไรพี่
เวลาแบบว่าซักผ้าเสร็จเจ็บคอคอคอไม่ค่อยดี
เจ็บคอหรือเปล่าคะ อ๋อ <coughs> เจ็บคอเจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคอเคยออกไหมล่ะ
ไม่บอก
ไม่
เล่น
หรอก
บอก
หน้าเล่นตา
จะขยี้กดคอถ้าเลือกเกินอย่างแรกเลยรื้อตัวเขาก่อนน้องนักศึกษาคนนี้สัดส่วนเท่าไหร่ฮะ
สามสิบสามยี่สิบห้า
ครับ
สามสิบห้าค่ะ
สักทีดีได้ไหมเดี๋ยวเขาหมุนตัวรอบนึงนะขอดูทำดูการ์ตูนมากเลยปะเนี่ยแปลงร่างวะเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเซเลอร์มูนอะไรอย่างเงี้ย
ไปคุยกับลากมะม่วง
ดูดูผิวทุกคนฮะดูผิวเขาฮะโอ้โหดูดิ
ยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานใส่แค่ชุดเฉย
ว่าแล้วเหม็นเค็ม มาดูมาดูโซฟานี้ดีกว่าเออโซฟาตัวนี้นะไหนนั่งนี่นั่งนี่
โซโซฟาโซฟา
โซโซฟาน้องน้ำผึ้งครับ
ค่ะ
เราเจอกันวันแรกเลยโอ้โหเสียงสองด้วย
เสียงแตกก็ได้นะ
ความตอนไหนที่ไม่เข้าใครเอาใครจริง
อย่าเกลียดหนูอย่าเกลียดหนู
ไม่แต่เขาเขาดูน่ารักใสๆ
ไสยศาสตร์
กำลังดูอยู่จะพูดอะไรน้องน้ำผึ้งเคยมีประสบการณ์แบบสยิวกิ้วตรงนี้ไหม
อยากรู้ป่ะคะ
อ้าว เฮ้ยพี่ไม่ได้ห้ามอะไรเลยเคยไหมเคยไหมตรงเนี้ยประสบการณ์ตรงเนี้ย
พี่ว่าหน้าหนูเป็นคนยังไงคะ
เอาโกหกเลยเรื่องจริง
เอาเอาแบบเรื่องจริง
คือน่าจะตอแหลแล้วก็แรดมาก พี่หยอกเล่นพี่หยอกเล่นอันนี้พูดแบบไม่ได้หยาบนะเป็นเป็นคำเขาเรียกว่าคำแบบบ้านๆกันคือผู้หญิงแรดๆเนี่ยเวลาอยู่บนเตียงเนี่ยโคตรสนุกเลยนะ
ก็ติดใจทุกคนเลยนะ
รู้ได้ไงฮะ
ฮะพูดว่าอะไรนะ
ไปย้อนฟังกันเอาเองนะคะ
อืม สักบับได้ไหม
สายตาคุณว่างเปล่ากันนะ
ตรงเนี้ยถ้าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่ามันสามารถทำท่าอะไรได้บ้าง
เปิดประตูเข้ามาผลักเล
โอ้ยมาแบบซาดิสอีกแล้วเดี๋ยวไม่เห็นภาพคือคือยังไงฮะเหตุการณ์จำลอง
ย ก็เปิดประตูแล้วก็เปิดประตูเข้ามาใช่ไหม
เฮ้ยเราเปิดประตูเข้ามาแล้วปั๊บ
แล้วก็ตึ๊ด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 
อุ้ยอุ้ยโอ
ปึ๊บแล้วเราก็ปึ๊บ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 
้ โอ้โหเราก็คือ
เราก็ทำไม่ได้เพราะว่ามีดอก
อะไรนะ
มีโงอีโย
อ๋อที่ออกเราเราใส่อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ไม่มันเป็นทรงเอไงมันก็ไม่ต้องใส่ไงหมายถึงว่าซับอะไรเงี้ยมันเป็นทรงเอหนูก็เลยแบบไม่ใส่เพราะมันรัดอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมเช็คให้อ๋อ และตอนนี้ก็คือ
ใส่เกงในไง
ใส่เกงใน
อย่างเดียว
อ้าวทุกคนครับใครเห็นกางเกงในก่อนชนะสามคนเนี้ย
เอาจริงเปล่าจริงเปล่า
แต่เราจะไม่แบบไม่แบบเปิดของเขาดูนะฮะเราจะจังหวะแบบแอบดูแล้วแบบพูดเลยแล้วถ้าถูก
อ๋อ
แอบดู
แอบดูจังหวะเขาพลาดอ่ะมาอยู่ใกล้พี่กันนะ
ว้าว
เราดูกระเฮี้ยนกระหือรือเราเราดูกระเฮี้ยนกระหือรือมากเลย
อ่ะ ไปก็คุยไปเรื่อยไป
ว้าว
ไอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็นว่าไม่ทัน
โอ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวเองป่ะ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 เอาตรงนี้ก็แบบว่ามีบ้างห้าหนึ่งสองห้าอะไรอย่าง
ไม่ทัน
อืม
เงี้ย อืมอ่ะเดี๋ยวเราไปรื้อตรงอื่นบ้างมีอะไรรื้อ
ไม่มีอะไรเอกสาร
มีความสงสัยเฉย
นับวันนับวันรายการเราเหมือนโจรนะหรือของเหมือนโจรเลย
ยังโอ motherfucker
ใส่เสร็จยังอ่ะยัง
อะไรคุณรู้จักยังโอมเหรอ
นี่ยังอม
ผมยังโอม
ยังอม
แต่คุณน่ะ
ยังอม
<laughs> ได้ได้ได้เอาโอเคโอเคเราไปดูจุดอื่นบ้างเฮ้ยผมเห็นตรงนี้เอ้ยไอ้นี่มันคืออะไรผมเคยเห็นอยู่
จริง ยังหนี
จริงเหรอเออผมว่าผมเคยเห็นอยู่แล้วอยู่ในรถกูได้ไงวะ
ยังหนี
เอาใครมาล้างในรถกูเนี่ย เฮ้ยจริงๆ
เฮ้ยอันนี้จริงไหมเนี่ย
ไอ้เรื่องไม่กูนึกว่าเจลล้างมือแต่ว่ามันอยู่อยู่
ดมไหม
ได้เหรอ
ไม่ดมสิ
เอ้าเราก็ไม่รู้ตายเฮียแล้วคนไหนวะเนี่ย
ดม ดูกันนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่คือกำลังคิดอยู่เพราะมันไม่มีเลยนะ
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
อะไรกัน
อันนี้คือ item เด็ด
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงทาแล้วหัวนมชมพูแหกแหกแหกแล้ว
เฮ้ย ไม่แล้วคุณจะทาหัวนมผมนี่นะผัดกันทางของพี่แล้วพี่ทางหนู
ชมพูแล้ว
แน่ใจไม่เชื่อขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืมไม่เชื่อ
ทีมงานเรามี
ไอ้ขอดูหน่อย
อือ
แต่ดีๆทั้งนั้น
ขอดูหน่อยดี
อือ
ไม่อยากดู
มองแง
เอ้ยดูอะไรเป็นเคย
เอาเฮียแล้วกลับบ้านดีกว่า
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่าไหนทาคุณท้ายผมก็ได้
ดูนะคะสีหัวนมของคุณผู้ชายคนนี้
ครับมันจะโอ๊ย มันเย็นมากทุกคนแล้วมาเล่นหัวนมกูทำไมในน้ำผึ้งคือยังไงต่อครับรอแห้ง
เดี๋ยวอะ
รอรอรอ
รอแห้งเดี๋ยวผมจะรอดูนะว่าชมพูไหมหัวนมผมนะฮะเดี๋ยวมาดูตรงอื่นก่อนเฮ้ยมาก่อนที่เราจะเข้าไปที่ห้องนอนนะฮะเรายังไม่ได้เข้าไปห้องน้ำเลย ห้องน้ำต้องมี
ไม่ม
มีใครอยู่แน่ๆ
ีไม่มีโอ้โห
ห้องน้ำมีคนอยู่ไหม
ตายแล้วมั้งไม่อยู่ในห้องน้ำ
พี่พี่
ไม่มีอะไร
พี่ ทุกคนกลิ่นขี้ลอยมาเลย
ไม่ใช่แล้ว
กดห้องน้ำปะเนี่ยอะไร
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรก็อะไรล่ะ อ่ามาดูนะฮะทุกคน
นี่นะคะหัวนมกำลังจะเริ่มชมพูแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหัวนม
เองอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูหัวนมที่หลังผมเจอบางอย่างครับทุกคนเขาเพิ่งต้องไปแบบว่าบรรเลงเพลงกันมาแน่ๆ
ยัง ไม่บรรเลงใส่เฉยๆใส่แล้วสบายดี
ไม่ คุณต้องแบบว่ามันมากับมันมากับชุดตัวนี้
รู้ดีอ่ะ
นี่นี่เขาใส่อย่างนี้แล้วเขาใส่ชุดอย่างนี้แน่นอนแน่นอน
เอาเมื่อวานวันเกิดไงไปจัดวันเกิดมา
หรอแล้วใส่กางเกงในแค่เนี้ยแล้วคุณไม่คิดว่ามันจะหลุดออกมาเห็นหรอ
ไม่หลุดไงเพราะว่าเราต้องเดินทั้งคืน <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
แต่ไม่แน่เขาอาจ
ไม่มีซุกซ่อนอะไรเพราะไม่เคยใช้
ไม่แน่ เนี่ยคุณดูครับกางเกงในตัวนี้เขาอาจจะกำลังใส่อยู่ก็ได้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสีอะไรและถ้าเกิดตอบถูกคืนนี้เป็นของคุณ
มาคืนนี้ จะได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ
อ่ะโอเคครับผมก็ยังคงต้องถามเหมือนเดิมว่ามีดโกนหนวดมีไว้ทำไมฮะสำหรับท่านผู้หญิง
ฮะ ก็โกนขนรักแร้ไง
แล้วโกนน้องสาวไหม
ถอนล้อเล่น
เอาดี
นั่งถอนทีละทีละ
ห้องน้ำของเขาเฮ้ยสะอาดดี
ไม่มีอะไรอ่ะ
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรให้หลงเหลือเล่นเลยนะ
อืม
อ่ะโอเคเราถึงเวลารู้ตู้เสื้อผ้านะฮะ
ฝั่งโน้น
อ่ะ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
หนูเลิก
ฮ่าฮ่า
โอ้ยหนูเลิ ก
ฮ่าฮ่า อ่ะอ่ะโอเคเรามาดูเรื่องเสื้อผ้าก่อนนะครับผมสมมติว่าน้องน้ำผึ้งไปเที่ยวกับหนุ่มๆวันแรกที่เดทเจอกันน้องน้ำผึ้งจะแต่งตัวยังไง
อืม ต้องดูซะผู้ชาย
อ่ะสมมติเป็นผมก็ได้อ่ะ
ก็ใส่ชุดนี้ก็จะ
หวานหวาน
ไม่หวานเถอะ
คือไม่เอาเฮียอะไรกูเลยตั้งแต่เดินเข้าเข้าห้องมาแล้วอ่ะไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่หวานก็แบบเซ็กซี่เบาๆก็จะเห็น
อ๋อ
ตรงนี้นิดนึงก็แบบเป็นสั้นๆนิดนึง
อืม ผมมาแต่งตัวหลายสไตล์มากวันนี้คุณอาจจะเห็นผมแต่งตัวแบบนี้แบบแบบดูผู้ชายไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าลุคอะไรวะ
อืม แบดบอย เอ้ยจริงๆเออจริงๆไม่ใช่แค่การแต่งตัวนะมันเป็น
เป็นที่บุคลิก
สันดาน
ผมละ
พี่เขาสั่งให้หนูพูดมาเขาบีบสคริปต์มาแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีปากแม่งให้ <laughs> ถ้าเกิดว่าไปผับกับผู้ชายคนนี้กับว่าไปกับผู้ชายคนนี้แบบกะว่าถ้าเกิดฟันได้ฟันเลยอ่ะเออจำเป็นชุดไหนที่อ่อยเขาที่สุด
เด็ด
เนี่ยหนูเคยใช่ไหมมันจะเป็นแบบ
เคยเคยไปเคยไปอ่อยผู้ชายที่จะฟันเขา
ไม่ได้อ่อยเว้ยคือเราเป็นคนนึงที่แบบเป็นผู้หญิงแบบเหมือนเป็นผู้ชาย
ก็คือมีกระจู
เขาฟาดปากพี่ได้เอ้ยหลอกหลอกหลอกอ่อยไงอ๋อคือด้วยสายตาก่อนอย่างเงี้ยแบบอุ้ยบ้าเขิน
อะไรของแม่งวะ
อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เออ คือสุดท้ายผมถามอะไรไปเขาก็ตอบไปตรงคำถามนะฮะไปดูส่วนของตรงเตียงบ้างดีกว่าน้องน้ำผึ้งเตียงเขาต้องมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่แน่นอนเฮ้ยทุกครั้งที่เรามาห้องผู้หญิงเราจะทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เราต้องเช็คคราบ
เราห้องผู้หญิงเราต้องเช็ค
โอ้ยมันไม่เห็นหรอกอันเนี้ยอย่าทำแบบนั้น
นี่นี่นี่ผมจะบอกให้ทุกคนผมมีบางอย่างที่อยากอธิบายให้ฟังหนึ่งเรื่องการนอนของเขาเนี่ยปกติหัวเขานอนฝั่งไหนนอนฝั่งนี้ถูกต้องไหมแต่มีอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเอาหมอนไปทางนู้น
ไก่ไงหมอนข้าง
อ๋อแต่ผมอะ
แต่ว่าอันนี้ด่านหนึ่งอันนั้นด่านสอง
ตรงเนี้ยหัวมันจะมากระแทกกับขอบแล้วเขาก็เลยต้องเปลี่ยนทิศหัวมาทางนี้
ก่อน ไม่ใช่อันนี้ก่อนด่านหนึ่ง
อ่าแล้วไงต่อ
พอปึ๊บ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 ด่านสอง <laughs> อย่างนี้ไง
แล้วคุณลองนอนลงไปดิคุณลองนอนลงไป เอ้ยไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
ไม่ดังถามห้องข้างแล้วได้ยินเสียงอะไรไหม
สีดำ
เหี้ย
วันนี้เป็นของกู
คือช็อตช็อตเมื่อกี้นี่ไฟเฟยนี่กระจายหมดเลยนะเมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเจาะลึกของน้องพึ่งเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเราเจอกันในแอปแล้วผมก็รู้สึกว่าน้องพึ่งเนี่ยคือน้องเขาน่าเก่งนะฮะอ่าโอเคเราถึงช่วงที่แบบเขาเรียกว่าล้วงลับจับแตกนะฮะผมเป็นช่วงที่จะเจาะลึกคุณ
ฟังไม่ค่อยชัด
ล้วงลับจับแตกอ่าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจับให้ก็ได้ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องเปิดเผยความจริงทุกอย่าง
เฮ้ย
กูเบื่อเอฟเฟกต์แม่งที่ผายเลยพี่ไอ้ไอ้บอยที่ฟุ้งไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์หรอกเต็มไปหมดไหนเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวท่าเดี๋ยววันไหนเมาเนี่ยกูกระทืบให้เลย <laughs> บอกเลยไม่ต้องผู้หญิงอ่ะเข้าใจผู้หญิงหรอก
ทำไมอ่ะทำไมนี่กับคนอื่นพี่ไม่เห็นอยากกระทืบเลยพี่ผมก็อยากทะนุถนอมเขาล่ะไหนชมพูยังเฮ้ย
เฮ้ยชมพูเฉยเลยอ่ะไอ้เหี้ยชมพูแบบทุเรศมากยังไงมันก็มองไม่เห็นนะฮะเพราะว่าผมต้องแบะเซนเซอร์มัน
อ๋อ
สมมติว่าเจอหนุ่มๆถูกสเปคไปเที่ยวคลับเที่ยวผับอะไรเงี้ยเคย one night stand ไหม
ไม่เคย
มึงโกหกหน้ามึงโกหก
อืม
หน้าตาย
ไม่เค
<laughs> ไม่เคยเลยครั้งหนึ่งสองครั้งหรือสามหรือมึงจำไม่ได้
ย ไม่เราเป็นคนเรียบร้อย
เหรอที่ผ่านมาเนี่ยมีแฟนกี่คนละ
สาม
และที่ได้มา
อืม
<laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องบนเตียงอ่ะบนเตียงเนี้ยกี่ศพแล้ว
หนึ่งคนหนึ่งค น
หนึ่งคน
แต่ข้างนอกก็ไม่รู้
ก็คืออยากรู้ว่าท่าที่คุณอยู่บนเตียงเนี่ยคุณชอบท่าไหนที่สุด
ทำเอง
ทำเองกินเองเลยชอบที่สุดแหละ
อืม
แล้วถ้าจะให้เสร็จก็ต้องขึ้นเองไหมแล้วมีใครเป็นผู้ชายทำให้เสร็จจะต้องท่าไหน
ตั้งแต่มีแฟนมาใช่ไหมเพิ่งเคยรู้ว่าแบบว่าแบบว่ามันเสร็จแบบเป็นยังไงเพิ่งเคยรู้สึกว่าจักรจี้ใช่ป่ะมันต้องจักรจี้ใช่ไหม
มันต้องเสร็จแล้วค่อยจักรจี้
อ้าว
ไม่ใช่จักรจี้ก่อนเสร็จสิ
อ้าวเหรอไม่รู้อ่ะนั่นแหละแล้วมันมันมันเพิ่งรู้สึกว่าแบบอุ้ยจักรจี้จักรจี้จักรจี้ เมื่อแบบว่าประมาณสองปี
คุณนั่งดีๆดิ
เหมือนโดนกลั่นแกล้ง
นั่งดีๆมามาเออนั่งอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เขาคุยกันรู้เรื่องหน่อยเคยเอาดอไหม
โอ้ย เอ้ยพี่พีคพีคสุดที่ไหน
สระน้ำก็เคยระเบียงก็เคยทะเลยังเคยเลยแล้วที่พีคของคุณนะ
ห้องน้ำคนพิการ
โอ้ยเหี้ยนี่พีคจริงมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้หนูไม่รู้ผู้ชายเขาลากหนูไป
นี่คือพีคสุดในห้องน้ำคนพิการ
อืมพีคปะ
พีคจริง ชอบให้ผู้ชายแบบดุ๊บๆน้องสาวไหม
ไม่อ่ะ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่รู้อ่ะแบบว่าแบบพอผู้ชายทำใช่ปะก็จะ
อืม
ไม่เอาอ่ะก็กดหัวเขาออกไป
ไม่เอาไม่เอาสักพักก็ดึงเข้ายัดเข้าหูเลย
เอาหัวยัดเข้าไปเลย
ยัดเลยไอโอมิเนี่ยไม่ใช่ไปล่อคนอื่นอีกแล้วคุณล่อลวงผมเข้ามาที่ห้องเนี่ย
โอ้ยโหลโหลก็เยอะเนอะ
อืมนะฮะอ่ะโอเคโอเค
โหลโหลก็เยอะนะทุกคนเอา
ฝากฝากหน่อยว่าเผื่อเผื่อหนุ่มๆอยากติดตาม ไอ จี Facebook YouTube มีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ไอ จี นะคะ N A M P U E N G Z นะคะตัว Z
Facebook อ่ะ
Facebook มันยาวอ่ะ
แล้วไงอยากแล้วยังไง
เอา Facebook นะคะ
เข้าไปติดตามเป็นไรล็อก
K M C N นะคะแล้วก็มีตัวไอเนี้ยสามเหลี่ยมข้างบนอะแล้วก็ตัว Z N A M P U E N G นะคะแล้วก็ TikTok นะคะ N A M P U E N G I I Z นะคะ
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับน้องน้ำผึ้งนะครับผมวันนี้ที่ล่อลวงมาในแอปโอมินะฮะ <laughs> อันนี้ถือว่าตรงปกนะผมชอบนะตรงปกแต่นิสัยไม่ตรงนิดนึงนะฮะอาจจะแบบบ้าๆบอเนี่ยคุยในนั้นแบบดูโอเคนะครับไม่น่าเจออะไรเยอะ <laughs> ฝากด้วยกันสำหรับน้องน้ำผึ้งนะครับผม แล้วก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ อาร์ พี จี ผมไม่น่าแดกมาเลยผิดคนนะฮะแล้วก็จะแดกนะครับก็จริงเขาก็น่าน่าแดกอยู่
ไม่ถ้าเราเป็นอะไรก็แบบถ้าสมมติลูกเราออกมาก็จะร่าเริงสดใส
เป็นบ้า เอาตรงลูกจะเป็นบ้าเข้าใจป่ะก็ฝากด้วยสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์ที่ แอท อาร์ พี จี แมน นะครับผมอาหารเสริม อาร์ พี จี นะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามโอ้เพลงผมแม่งโคตรดังเลยนะเนี่ยเพลง
หนาวเกินไป
หนาวเกินไปถึงอากาศจะร้อนช่วงนี้แล้วนะฮะ แล้วให้น้องเขาร้องให้ฟังหนาวเกินไปอ่ะร้องให้ฟังนี่เดี๋ยวร้องตามผมฉันว่าอากาศคืนนี้มันหนาวเกินไป โอเคนี่ผม
โอ้ยมันจะเพี้ยนนะถ้าให้ร้องครั้งแรกอย่างเงี้ยฉันว่าแต่คืนนี้มัน
เอาดิ บอกแล้วไอ้พวกนี้มันร้องเพลงไม่ได้
ได้
อ่ะเอาดิเอาดิ
มกรากุมภามี
อ่ะทุกคนครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องน้ำผึ้งด้วยกันนะครับไปขออนุญาตน้องผึ้งนะวันนี้เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปทำงานต่อแล้วฝากด้วยแอปพลิเคชันโอมินะครับสำหรับแอปพลิเคชันโอมิเนี่ยเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบเหงานะครับผมอย่างอย่างคนนี้เรียกหงี
ค่ะ
<laughs> อย่าเรียกเหงานะฮะคนที่สำหรับคนที่เหงาหรือหงีนะฮะก็สามารถที่จะเล่นแอปนี้ได้คือเจอคุณก็จะเจอเพื่อนๆเข้าไปทักทายเข้าไปให้หัวใจให้ถ้าคุณถูกสเปคกันเนี่ยสำหรับแอปโอมินะครับผมคุณก็จะโหลดได้ที่ระบบ iOS แล้วก็ Google Play นะครับผมก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องน้ำผึ้งมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ที่เข้ามารบกวนนะครับผมแล้วก็ได้รับความรู้ว่าน้องความเป็นบ้าเนี่ยเป็นยังไงฝากติดตามด้วยกันวันนี้ขออนุญาตนะครับผมเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนนะฮะเรามีภารกิจที่ต้องไปหาน้องอีกคนหนึ่งสำหรับแอปโอมินะฮะนี่ไง
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้พูดงี้เลยเหรอเสียใจเนี่ย
โอ้ ไปดีกว่าเฮียมาละพี่สวัสดีครับ
ไปค่ะ